สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ มาพบกัน เช้าวันอังคารนะครับ ก็วันนี้วันอังคารที่แปดสิงหาคมนะครับ สำหรับในส่วนของ สภาพอากาศวันนี้นะครับ หลายพื้นที่ ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็เฝ้า ระวังหลายอำเภอนะครับ ซึ่งช่วงหลังก็ได้มีหลายหน่วยงานออกมาประกาศแจ้งเตือนในส่วนของภัยที่อาจจะเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่องมาเป็นเวลานานนะครับโดยเฉพาะ โซนภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือนะครับ ถ้าดูลักษณะสภาพอากาศในช่วงเช้าวันนี้นะครับเช้าวันอังคารนี้ก็จะเห็นนะครับว่า ประเทศไทยส่วนใหญ่ก็ถูกปกคลุมด้วยกลุ่ม เมฆฝนนะครับ โดยเฉพาะในโซนเดิมก็คือโซนแถวภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับภาคอีสานก็เน้นในส่วนของภาคอีสานตอนบนนะครับ แล้วก็เมื่อมาเช็คในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้ก็ยังเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมก็ เท่าที่ดูมา ในส่วนของอากาศเนี่ยจะเห็นว่าในรอบนี้เนี่ย จะรู้สึกฝนตกแช่อยู่จุดเดิมค่อนข้างจะเป็นเวลานานนะครับแล้วก็ช่วงหลังก็เริ่มมี ในส่วนของ น้ำท่วมบางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ ดินถล่มถนนบางสายก็ขาดก็มีนะครับ ถ้าดูในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ยังคงต่อเนื่องนะครับฝนนะครับในส่วนของภาคเหนือนี่ตกต่อเนื่องมาตั้งแต่ คือเริ่มขยายตัวมากขึ้นนะครับขยายกระจายพื้นที่ในเกินในการเกิดมากขึ้นนะครับมากกว่าวันสองวันที่ผ่านมา ส่วนภาคอีสานก็ยังมีตกต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับตกสลับหยุดเช่นกันครับ ถ้าดูจากในส่วนของกลุ่มฝนในเช้านี้นะครับ ภาคเหนือก็จะเป็น จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่เกือบทั้งจังหวัดนะครับ จังหวัดตาก จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดลำพูนจังหวัดลำปางนะครับจังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่ตกนะครับแพร่อุตรดิตถ์นะครับ กำแพงเพชรบางส่วนนะครับ แล้วก็ขึ้นไปถึงลำปางพะเยานะครับเชียงรายบางส่วนนะครับนี่คือกลุ่มฝนเช้านี้นะครับ ก็กระจายตัว ภาคเหนือเกือบ ทั้งภาคนะครับ ภาคเหนือแล้วก็ ลักษณะของฝนท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับว่า เขาไม่ค่อยขยับนะครับก็คือเป็นการแช่ตัวอยู่จุดเดิมเดี๋ยวจะพาไปเช็คข้อมูลเป็นระดับอำเภอนะครับว่า มีอำเภอไหนบ้างที่ฝนกำลังตกอยู่ช่วงนี้นะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกกันนะครับ ตกต่อเนื่องนะครับ ก็เฝ้าระวังในส่วนของท่านผู้ชมที่อยู่อำเภอเดี๋ยวที่จะพูดถึงต่อไปนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือยังชุดเดิมนะครับ ชุดเดิมก็คือแถวภาคอีสานเนี่ยนะครับ ภาคอีสานจุดเดิมยังตกต่อเนื่องนะครับไล่มาตั้งแต่เลยหนองบัวลำพู อุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะฝนก็วนอยู่เนี่ยนะครับ วนอยู่โซนเนี่ยแล้วก็ลงมาถึงบางทีก็ลงมาถึงกาฬสินธุ์บ้างลงมาถึงขอนแก่นด้านบนบ้างนะครับแต่ภาพรวมก็ยังตก วนอยู่จุดเดิมนะครับนี่คือลักษณะฝนในในรอบนี้นะครับตกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหานะครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่แปดแล้วนะครับ จะเรียกว่าแปดวันแปดคืนผ่านไปก็ยังตกนะครับ ก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านก็ มาถามนะว่าเมื่อไหร่มันจะหยุดนะครับตอนนี้ยังไม่เห็นสัญญาณว่าฝนจะหยุดนะครับแล้วก็มองไม่ออกนะครับเพราะดู เพราะดูแล้วไม่เหมือนฝนแต่ละรอบที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับช่วงนี้ช่วงเช้านี้ฝนตกหนักเนี่ยครับแถว ทางด้าน ฝั่งอันดามันนะครับทางด้านตะวันตกนะครับระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังสตูลโซนนี้นะครับมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่นะครับที่กำลัง ก่อตัวในช่วงเช้านี่ครับเพราะฉะนั้นวันนี้หลายพื้นที่น่าจะมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกต่อเนื่องแช่นานในจุดเดิมนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือกับภาคอีสาน แล้วก็ภาคที่ไม่มีฝนเลยก็คือภาคกลางเนี่ยนะครับภาคกลางกับภาคตะวันออกฝนน้อยรอบนี้รวมทั้งภาคอีสานตอนล่างนะครับกับภาคกลางตอนภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง อีสานกลางมาถึงล่างแล้วก็ภาคกลาง แทบจะไม่มีฝนนะภาคใต้ ตอนบนก็ฝนน้อยนะครับแต่ที่ตกตลอดก็คือภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเช็คเป็นอำเภอนะครับว่ามีอำเภอไหนบ้างในช่วงวันนี้นะครับ ถ้ามาดูในส่วนของ ภาคเหนือก่อนนะครับเนี่ยครับฝนก็ยังแช่และมีบางจุดตกหนักนะท่านผู้ชมหนักแล้วก็สลับหยุดแล้วก็สลับหนักนะครับ แล้วการเคลื่อนที่ของฝนก็คือเหมือนกับ เขาไม่ค่อยเคลื่อนที่นะครับก็คือเขาแช่อยู่ยังจุดเดิมนะครับเนี่ยนะครับ เริ่มเคลื่อนตัวจากด้านบนลงมาด้านล่างมากขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีอำเภอไหนบ้างในช่วงเช้านี้นะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอปายนะครับ อำเภอปางมะผ้า อำเภอขุนยวม อำเภอแม่ฮ่องอำเภอเมืองนะครับบางส่วนนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับแล้วก็แม่ลาน้อย แม่เสรียงนะครับ สบเมยนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่นะครับในส่วนของแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็จังหวัดตากก็เช่นกันนะก็ยังเป็นโซนเดิมนะครับถ้าท่าสองยางนะครับตาก แม่ระมาดนะครับท่าสองยางแม่ระมาดสามเงานะครับจังหวัดตากฝนกำลังตกนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับเชียงใหม่ก็วนอยู่แถวนี้นะครับอำเภออมก๋อยนะครับ อำเภออมก๋อยอำเภอแม่แจ่มนะครับ อำเภอเสมิงอำเภอแม่แตงนะครับ อำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแหนะครับ อำเภอพร้าวนะครับฝนก็ยังตกนะครับอำเภอชัยปราการ อำเภอฝางนะครับฝนตกต่อเนื่องนะครับอำเภอแม่อายนะครับ แล้วก็ไล่มาถึงเชียงรายก็จะมีแม่สรวยนะครับแม่สรวยนะครับ แล้วก็แม่ลาว อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ เวียงป่าเป้านะครับนี่คือในส่วนของเชียงรายนะครับ แล้วก็ข้ามมาถึง <coughs> พะเยาก็จะมีอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเชียงม่วน อำเภอดอกคำใต้นะครับที่ฝนกำลังตกต่อเนื่องอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ข้ามมาลำปางก็จะเป็นอำเภองาว อำเภอแจ้ห่มนะครับ อำเภอเมืองลำปางอำเภอแม่เมาะนะครับอำเภอเกาะคาอำเภอห้างฉัตร อำเภอแม่ทะอำเภอสบปราบนะครับอำเภอเถินนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีลำพูนมีแถวแม่ทานะครับ แถวบ้านทินะครับ แล้วก็อำเภอลีนะครับของลำพูนฝนก็ตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็วังชิ้นแพร่ อำเภอลองนะครับจังหวัดแพร่เด่นชัยนี่ตกหนักสลับหยุดนะครับสูงเม่นนะครับ วังชิ้นนี่ฝนตกหนักบางส่วนนะครับรอยต่อระหว่างวังชิ้นกับอำเภอรองของอำเภอรองของจังหวัดแพร่นะครับ แล้วก็มาถึงศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับสวรรคโลก ศรีนครลับแลอุตรดิตถ์นะครับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอ ท่าปลานะครับอำเภอทองแสนขัน อำเภอตรอนนะครับอำเภอพิชัยนะครับฝนก็ยังตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตกแล้วแช่แล้วดูลักษณะของกลุ่มฝนก็คือไม่ไม่มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวเท่าไหร่นะครับ แช่อยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นกลุ่มฝนนะครับย้ำว่าตกมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นว่าจะหยุดตรงไหนเนื่องจากว่าร่องฝนอยู่ตรงนี้พอดีนะครับอยู่แถว ภาคเหนือกับภาคอีสานตอนบนนี่นะครับในช่วงนี้ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของอีสานบ้างนะครับ อีสานก็จะมีแถวด่านซ้ายเลยนะครับตอนนี้แถววังสะพุงแถวภูหลวงนะครับ แถวนาด้วงแถวเอราวัณ แถวปากชมนะครับแถวเชียงคานนะครับ แล้วก็มีแถวอุดรก็มีแถวนายูง แถวน้ำโสมนะครับ แถวบ้านผือ อำเภอสังคมนะครับของหนองคายโพตากโซนหนองคายนี่ก็ตกหนักมาตลอดนะครับศรีเชียงใหม่ ท่าบ่อนะครับอำเภอเมืองหนองคายอำเภอสะไคร อำเภอโพนพิสัยนะครับอำเภอเฝ้าไร่ อำเภอรัตนวาปีนะแล้วก็บึงกาฬก็โซ่พิสัยนะครับก็ตกต่อเนื่องตลอดเช่นการพรเจริญ อำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงนะครับก็ยังตกต่อเนื่อง ข้ามไปถึงนครพนมก็มีอำเภอนาทมนะครับ บ้านแพง ศรีสงคราม นาว่านะครับโพนสวรรค์ นี่ก็ยังตกต่อเนื่องนะครับฝนกลุ่มนี้โซนนี้นะครับอำเภอเมืองนครพนมนะครับอำเภอปลาบากอำเภอวังยางอำเภอนาแกนะครับฝนก็ตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในโซนของสกลนครก็จะมีวาริชภูมินะครับ สว่างแดนดินบางส่วนพังโคน วานิเอ่อวานอนนิวาสนะครับ อากาศอำนวย พันนานิคม กุสุมานนะครับอำเภอเมืองสกลนครอำเภอโคกศรีสุพรรณ โพนนาแก้ว อำเภอเมืองสกลก็ตกตลอดนะครับ เต่างอยนะครับภูพาน กุดบากนิคมน้ำอูม นี่คือกลุ่มฝนของ สกลนครแล้วก็ มีของวังสามหมออุดรด้วยนะครับฝนนี่กำลังตกชัยวานศรีธาตุโซนนี้นะครับแล้วก็ไล่เราเลือกเอ่อวิ่งลงข้างล่างถึงกาฬสินธุ์นะครับคำม่วง สมเด็จ ห้วยพึ่ง นาคู นามนนะครับแล้วก็คลองชัย อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับนี่คือกลุ่มฝนในช่วงเช้านี้นะครับแล้วก็แนวโน้มน่าจะตกต่อเนื่องในส่วนของ โซนอีสานนี่นะครับดูทิศทางของกลุ่มฝนก็ยังเนี่ยยังแช่อยู่แถวเดิมนะครับ แช่อยู่จุดเดิมๆแล้วก็ ไม่ค่อยมีการมูฟไปไหนนะครับลักษณะของฝนนะครับจะเห็นนะว่า เขาตกแช่อยู่จุดเดิมๆนะครับ ถ้าดูเรดาร์ของสกลนครนะครับก็จะเห็นนะครับเนี่ย ก็คือกลุ่มฝนก็กระจายตัวอยู่จุดเดิมนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนลงมาเติมเรื่อยๆในโซนของ ภาคอีสานตอนบนนะฝนเคลื่อนลงมาจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับพี่น้องสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ฝนชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งอยู่แถวภาคใต้นี่นะครับเนี่ยครับกำลังเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับ ฝั่งอันดามันนะครับ คลองท่อมกระบี่นะครับ วังวิเศษฝนฝนภาคใต้นี่ตกหนักนะครับ วังวิเศษตรังสีเกา อำเภอกันตรังตรังนะครับอำเภอเมืองตรัง อำเภอย่านตาขาวตรัง ปะเหลียนตรังนะครับ ทุ่งว่าสตูลละงูสตูล ควันกาหลงสตูล ท่าแพสตูล อำเภอเมืองสตูลนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกต่อเนื่องนะครับแถว ทางด้านฝั่งตะวัน ตกนะครับ ฝนในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็ยัง มีฝนกระจายแล้วก็นี่นะครับโซนนี้ก็มี คุระบุรีพังงานะครับ สุขสำราญระนองพะโต๊ะชุมพรอำเภอเมืองระนองนะครับฝนกำลังตกนะครับ ตะกัวป่าพังงากระปงพังงานะครับแล้วก็ท้ายเหมืองพังงานะครับที่ฝนกำลังตกนะครับในช่วงของในส่วนของภาคใต้นะครับ ก็เป็นในส่วนของข้อมูลอัปเดตเช้าวันนี้นะครับก็เฝ้าระวังในส่วนของอำเภอเหล่านี้นะครับเนื่องจากว่าฝนตกหนักต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว ก็ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ